แล้วต้นทึงก็ไม่ได้ร้องแล้วพี่เหมือนพี่ก็ขับรถมาแล้วต้นทึงก็ออกไปแล้วก็เหลือพี่โชว์กับหนูสองคนสอง กราบขอบคุณของขวัญทุกชิ้นด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ฮัลโหลนี่พี่บิลลี่หรือเปล่า
ว่าไง ว่าไงสิ
ไม่รู้ว่าหนูมีเรื่อง หนูมีเรื่องนิดหน่อยอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
แล้วหนูรู้สึกช่วงนี้เฮียเขาเปลี่ยนไปอะดิ
ยังไงอ่ะ
เหมือนเขา
เปลี่ยนไปยังไง
เป็นเหมือนเขาเป็นเหมือนตอนนั้นอีกแล้วอะเสียงเขาก็เปลี่ยนการพูดการคุยเขาก็เปลี่ยนอะ
ตอนไหน เดี๋ยวงงคือตอนไหนคำว่าตอนนั้นคือตอนไหนเอาใหม่ เรียบใหม่รู้สึกยังไงพูด
ไม่หนูรู้สึกว่า เฮีย เฮียเขาคุยแปลกๆไปอะพี่
แปลกๆใหม่
เหมือนเขามีอะไรสักอย่างแต่เขาไม่ไอเนี่ย
ก็อาจจะเครียดเปล่าเพราะพรุ่งนี้วอลแล้วนะ
หนูก็หวังว่าอย่างนั้นนะดิ
เราเคยถามเขาไหมล่ะ
หนูถามเขาแล้วว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร แต่พอวันนั้นหนูไปเคลียร์กับป๊าป๊ามาป๊าป๊าก็พูดเหมือนทำนองว่า
อืม
เนี่ย ถ้าป๊ามีแฟนอะหรือมีคนคุยแล้วคนคุยป๊าไปอยู่กับคนเก่าอะป๊าก็ไม่ชอบนะ
ยังไงนะ
แบบป๊าอธิบายแล้วว่าแบบ เนี่ยถ้าป๊ามีแฟนอะแล้ว แฟนป๊ามีแฟนหรือคนคุยแล้วถ้าแฟนหรือคนคุยป๊าไปยุ่งกับคนเก่าหรือคนที่ป๊าไม่ชอบอะ ป๊าก็ไม่โอเคนะ
อืม อืม
หนูก็เลยคิดว่า เขาเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม คือที่แบ็คพูดถึงเนี่ยอาจจะหมายถึงเราหรือเปล่า
ใช่ชื่อไหม
ถูกไหม
ใช่เพราะว่าหนูไปขอคำปรึกษามาว่าแบบ เนี่ยหนูรู้สึกว่ามันมีอะไร บางอย่างแต่ว่าเขาไม่ยอมพูดกับหนูแล้วเหมือนป๊าเขาก็พูดมาแบบนี้แล้วแบบ ป๊าป๊าก็เป็นคนในแก๊งพวกพี่ใช่ปะล่ะ
อืม อืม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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะเล่าความจริงให้ฟังหนึ่งอย่าง
ว่าไงพี่
พี่เนี่ยเป็นคนไม่มีความลับกับคนในแก๊ง
ครับ
เวลาพี่เห็นอะไรเนี่ยพี่จะพูด หนูจำวันนั้นที่พี่ถามหนูว่าเป็นอะไรได้ปะ
อ่ะฮะ จำได้
เออพี่ก็ไปเล่าให้พี่เฉินฟังอะไร แต่แค่เล่าไว้ว่า หนูเป็นอะไรไม่รู้เสียงเศร้าๆแล้วก็เล่าว่าหนูอยู่กับใคร
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
เข้าใจปะ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้โห
ก็อันเนี้ยพูดก่อนว่าพี่ไม่ได้จะปลุกปั่นหรืออะไรทั้งสิ้นเข้าใจปะ
ครับ
พี่เป็นคนที่เห็นอะไรพี่ก็พูดแบบนั้น เพราะว่าพี่ไม่มีความลับกับคนในแก๊งเลย ถ้าจะมีก็มีเรื่องเดียวคือเรื่องเงิน ใช่อันเนี้ยพูดจริงๆพูดจริงๆพูดจริงๆ แต่ถามก่อนว่าวันนั้นน่ะ วันนั้นที่เสียงเศร้าน่ะเป็นอะไร
หนูไปทำงานแล้วรถหนูอ่ะมีคนขโมยไปสองรอบคือมันแบบสองรอบจนหนูแบบหนูนอยอ่ะพี่ หนูแบบ หนูไปทำงานหนูออกมารถหนูหายไปรอบนึงโอเคหนูยอมไปพาว
เมื่อกี้ไม่ได้ยิน
อืม
แล้วตังค์หนูเหลืออยู่10,000อ่ะหนูยอมไปพาวรถเว้ยเพื่อ
อืมอืม อืม
ไอเหล็กเมื่อคืนนะขายยัง
2,500แต่หนูต้องส่งเงินบ้าน 130,000อ่ะหนูไม่มีตังค์ส่งเงิน
ยัง
อืม
บ้านพี่
มีเท่าไหร่อ่ะ
แล้วหนูก็เลยโอเคหนูยอมพาวหนูไปทำงานต่อ
มี
พอออกจากพอหนูไปถึงตู้ปุ๊บ
แล้วไม่ขับรถอะไรวะ
110
หนูลงจากรถแป๊บเดียวอ่ะไม่ถึงนาทีนึงอ่ะหนูเอาของไปเก็บแล้ววิ่งออกมา
<laughs>
อืม
รถหนูหายหนูก็เลยแบบ
ไม่ได้ไม่มีตำรวจเพิ่งจบเลย
แล้วตังค์หนูเหลือแค่ 3,000กว่าบาทอ่ะ
แล้วทำไมถึงไปอยู่กับไอโชกุนได้อ่ะ อันนี้พี่ไม่รู้นะอันนี้พูดก่อนว่าตัวพี่เองน่ะไม่รู้มาก่อนเลยว่าเราเป็นแฟนเก่าโชกุน
หนู
แต่มันมีใครสักคนมาเล่าให้ฟังนี่แหละ
ไม่ใช่แฟนเก่าครับแล้วก็ไม่ใช่แฟนเก่าเลย
อ้าว แล้วใครบอกว่าเป็นแฟนเก่าวะ
ไม่ใช่แฟนเก่ากันพี่หนูแค่แอบชอบเขา
อืม
แต่ว่าเขาอ่ะไม่ได้คุยกับหนูเขาไปคุยกับคุณมิโกะ
อืมอืม อืมอืม
เสร็จแล้วอ่ะวันนั้น
อืม
เหล็กยังอยู่ในรถไหม
อ่ะที่พี่เห็นหนูอยู่กับเขาได้เพราะว่าหนูอ่ะ
อืม
ฮะ
คุยกับพี่สาวหนูอยู่หน้าธนาคารใช่ไหม
เหล็กยังอยู่ในรถไหม
อยู่
โอเคเดี๋ยวเอามาให้นี่เลยมีคนตังให้
แล้วหนูก็พูดให้พี่สาวฟังว่าเนี่ยหนูโคตรนอยเลยพี่รถแม่งหายสองรอบแล้วหนูแบบไม่ไหวแล้วหนูอยากทำงานตังค์หนูก็ไม่มี
นี่เลยเดี๋ยวตามมานี่เลย
อืม
หนูก็เลยแบบเอองั้นหนูก็เลยแบบไปสงบสติอารมณ์ตัวเองในการที่จะแบบมาคุยกับพี่ก่อนแล้วอยู่ดีก็มีสองคนที่เดินเข้ามาหาหนูคือเต้าทึงกับคนที่ใส่
ไปคุยกับพี่ก่อนคือคุยกับใคร
คุยกับพี่สาวหนูไง
อ่าอ่าอ่า
พี่มินิทหนูก็เล่าให้พี่มินิทฟังหนูก็ระบายให้พี่มินิทฟังเนี่ยแม่งพี่รถหนูหาย
อืมมินิทที่โดนพี่ปล้นกลางไฮเวย์ใช่ไหมคนนั้นปะ
น่าจะใช่
ที่ใส่ฮู้ดสีชมพูอ่ะใช่ไหม
น่ะไม่น่าจะใช่ฮูสีชมพูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่หรอ
มินิคือหัวน้ำตาลผมยาวสองข้าง
จำไม่ได้เพราะว่าเวลาพี่ปล้นพี่ไม่มองหน้า
เออแหละอืมฮะ
ใช่เวลาพี่ปล้นพี่ไม่มองหน้า
อ๋อแล้วมองอะไรอ่ะพี่
เพราะถ้าเกิดรู้จักกันเดี๋ยวมันจะต้องคืนเงินไงก็เลยไม่อยากมองหน้า
โอเคโอเคโอเค
อ่ะต่อ
คือแล้วประเด็นคือวันนั้นอ่ะหนูไปคุยกับพี่มินิทอยู่ใช่ไหม
ไปเลยมึงไปก่อนเลย
แล้วก็มีสองคนเดินเข้ามาหาหนูคือเต้าทึงกับ ผู้ชายที่ใส่ชุด NTR แล้วใส่หน้ากากหมูแดงแล้วปลอมเสียงมาหาหนู
อืมอืมอืมอ่าใช่ใช่ อืม
เขาปลอมเสียงมาหาหนูว่า แบบเหมือนเขาปลอมเสียงมาแล้วหนูไม่รู้ว่าเป็นใครหนูไม่ได้ตั้งใจฟังเพราะหนูคุยกับพี่หนูอยู่
อืม
สักพักหนึ่งหนูอะเดินเข้าไปธนาคาร
อืม
แล้วหนูอะไปฟังน้องพี่ซาร่าคุยกับผู้ชายอยู่ในธนาคาร
อืมอืม
แล้วพอพังเสร็จปุ๊บอะหนูอะหันมาอีกทีอะหนูเจอคนใส่ชุด NTR แล้วหน้ากากหมูแดงมายืนข้างหนูแต่หนูไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะหนูไม่ได้คุยด้วย
อืมอืม
แล้วทีนี้ปุ๊บ พอเขาพูดเสียงอีกรอบหนึ่งอะแล้วหนูตั้งใจฟังอะหนูก็รู้เว้ยว่าเป็นพี่โชกุน เสร็จแล้วปุ๊บหนูก็เลยไม่ได้คุยกับเขา
อืม อ่ะฮะ
หนูก็คุยกับพี่สาวหนูต่อแล้วทั้งสองคนอะเต้าทึงกับโชกุนอะก็ล้อหนูว่าก็เราบื้อไม่ยอมล็อกรถเราบื้อเราบื้ออย่างเงี้ย
อืมฮึ อืมอืม
แล้วหนูนอยอยู่อะพี่หนูก็เลยเดินออกมาเว้ย หนูก็เลยเดินออกมาไปนั่งอยู่ตรงแลนเขียว ข้างในตรงนั้นที่พี่เห็นที่พี่ขับรถมาใช่ไหม เสร็จแล้วอ่ะทีเนี้ยพอหนูไปนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ คนเดียวสักพักหนึ่งเต้าทึงกับ พี่โชอ่ะ
แป๊บนึง เหรอ ไปไงคืออะไรอ่ะ มากูบินมามั้งกูก็เดินมาเลยไอ้เหี้ย ไม่มันจุดเริ่มมาหน้าผับเลยน้อง เอ้ยมึงมาเอ้ยแป๊บนึง อ่ะต่อ
แล้วหนูอ่ะก็เลยบอก
เอา
ได้ครับ
หนูอ่ะเลยมานั่งแล้วสองคนนั้นอ่ะก็เดินมาหาหนู
พี่บิลลี่ครับมาพี่จูคุยกับนายกแป๊บหนึ่งนะนักแข่งเริ่มมาแล้วอยู่หน้าผับ
ครับครับ ครับครับอ่ะต่อ
แล้วพี่โชกับ
ไอเรื่องฟังดิมาช่วยกูฟังดิอ่ะต่อ
อ่ะว่าไงครับ
พี่โชกับพี่เต้าถึงอ่ะไอ้เจ้าโชพี่โชกับน้องเต้าถึงอ่ะเดินมาหาหนู
อ่า อ่า
เปล่าอะไรครับ
แล้วก็มานั่งอยู่สองข้างแล้วหนูนั่งตรงกลาง
335 ค่ะ
แล้วก็เหมือนมาถามหนูว่าเป็นอะไรหนูก็เลยบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรค่ะเป็นคนแล้วเต้าถึงก็พูดว่างั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเต้าถึงอ่ะ งั้นเดี๋ยวเต้าถึงร้องเพลงให้ฟังไหมหนูก็เลยบอกว่าอ่ะว่ามาเต้าถึงแล้วเต้าถึงก็ไม่ได้ร้องแล้วพี่เหมือนพี่ก็ขับรถมาแล้วเต้าถึงก็ออกไปแล้วก็เหลือพี่โชกับหนูสองคนแต่ว่าไม่ได้คุยอะไรกันเลย
อังอยู่ไหม พี่บิลลี่สวัสดีครับพี่บอลลอสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บิลลี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
บอ
ครับ
หนูอะกับเขา
สวัสดีครับ
กูรู้สึกเหมือนทุกวันนี้กูเป็นสารภูมิไงไม่รู้ที่อ่ะต่อ
ไม่ได้คุยกันเลย หนูกับเขาไม่ได้คุยอะไรกันสักคำเลยเว้ยพี่จนอยู่ดีเขาทักเขาพูดขึ้นมาว่าอยากฟังเพลงไหมหนูก็เลยบอกว่า
อืม
ไม่ฟังค่ะแล้วเขาก็เดินออกไปเลย
อืม
212
ขอยืมกล่องซ่อมกล่องหนึ่งเดี๋ยวเอามาคืน
อืมอืมอืมแล้วไงต่อ
แล้วเหรอ
แค่นั้นอะพี่ถ้าแบบว่า
อืมแต่ว่าอันเนี้ยจะพูดก่อนว่า
ตามสามสาม
ที่พี่ไปเล่าให้พี่เฉินฟังก็คือพี่ก็บอกว่าเนี่ยพี่อะเจอเราประมาณตี 4 ตี 5พี่ไปเล่น airdrop มาพี่กำลังจะไปนอน
ก็แล้ว
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไปเห็นสปริงนั่งเศร้าอยู่ในแลนด์มาร์กกับผู้ชายสองคนผมก็เลยเดินเข้าไปถาม
อะไรนะ
แต่เนี่ยพอเดินเข้าไปถามเขาก็ทำเสียงเศร้าผมก็ถามเขาเป็นอะไรแต่เขาไม่ตอบผมก็เลยพาถึงไปเอารถที่สอนอแล้วกลับมาแล้วเห็นสปริงยืนอยู่หน้าธนาคารแล้วผมก็เดินไปถามเขาอีกทีนึงว่าเขาเป็นอะไรเขาก็ไม่ตอบแล้วผมก็บอกเขาว่าโกหกใครโกหกได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้นะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นเขาอยู่กับไอ้ทิงไอโชว์แค่นั้น
หลอกนานนะเว้ย
อันนี้คือสิ่งที่พี่เห็นถูกไหม
เอ้ยสองรอบไอ้น้ำมันพอว่ะ
อ่าฮะ
อันนี้คือสิ่งที่พี่เห็นวันนั้นแล้วพี่ก็เล่าแบบนี้ถูกไหม
อะไรนะ
เนี่ยพี่เล่าแค่นี้เลยแต่ว่าส่วน
ครับ
เขาบอก
เรื่องที่พี่เฉินจะเป็นอะไรหรือจะ
น้ำมันร้อยพอ
ฮะ
รู้สึกยังไงอันเนี้ยพี่ไม่สามารถรู้ได้
อ๋อกูไปลองมาแล้วพอ
ร้อยพอไหม
เพราะพี่ก็แค่เล่าในสิ่งที่พี่เห็นแค่นั้น
หนูอยากจะคุยกับเขาแต่ว่าเขาน่าจะไม่ว่าง
อืม เขาว่าน่าจะไม่ว่าง
แต่หนูก็ทักไปบอกเขาแล้วแหละว่าถ้าว่างก็มาคุยกันหน่อย
ไม่
หนูก็แบบ
เวลาเราอยากคุยกับเขาเราต้องเป็นคนไปหาเขานะไม่ใช่เขามาหาเรา
ไม่หนูอยู่แล้วว่าหนูต้องไปหาเขาแต่ว่าหนูก็พูดกับเขาว่าถ้าเขาว่างให้ทักให้บอกนะจะได้มาคุยกันหน่อย
แต่คือสิ่งหนึ่งอ่ะก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเรื่องของไอโชว์กับพี่เฉินน่ะ มันมีประเด็นเรื่องใครเรื่องอะไรสักอย่างแหละพี่จำไม่ได้แต่คือเขาทะเลาะกัน แต่คือไอโชว์มันก็แบบว่าไม่ได้อยากทะเลาะหรอกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ป่าวะไอเรื่องใช่ไหม
ใช่
เออแต่คือแบบไม่ก็ไม่รู้หรอกว่าไม่มีปัญหาอะไรกันพี่ก็ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านขนาดนั้น
ใช่
แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยอ่ะพี่คิดว่าถ้าเกิดเราอยากจะปรับความเข้าใจอะเราต้องเป็นคนเข้าหาเขาไม่ใช่การที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่างแล้วมาคุยกับหนูด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นพี่พี่จะเลือกเดินเข้าไปหาเขาตรงๆเลย
เออ เอ้ย เออ เอ้ยจะล้มแล้ว
ต่อให้เขารอบเนี้ยเขาบอกไม่เป็นอะไรใช่ป่ะแล้ว
หนู
เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ใช่พี่ก็จะเดินไปถามเขาต่อว่าสรุปเป็นอะไร เว้นช่วงแล้วก็ถามต่อแล้วก็ถามต่อจนกว่าเขาจะพูดความจริงอะสุดท้ายคนรำคาญมันจะพูดความจริงออกมาเว้ย
จะล่วงแล้ว
โอ้โห คือหนูทำให้เขารำคาญก่อนใช่ป่ะ
ถูก
ถามจริง
การตื้อเท่านั้นที่ของโลกเข้าใจปะ
ถูกถูกครับ
หนูรู้แต่ว่าพี่หนูจะเดินเข้าไปอย่างนั้นแล้วคือแบบทุกคนใน
ใช่พี่ผมสอนไว้
ถ้าไม่อยากเดินเข้าไปก็คลานเข้าไปก็ได้
เออหนูจะอะนอนเข้าไปเลยไหมล่ะแหม ไม่ใช่คือที่หนูไม่เคยเข้าไปคุยเพราะว่าหนูกลัวว่าพี่พวกพี่อะคุยธุระกันอยู่
อืม น้องพี่พูดตรงๆนะเว้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานแล้วแต่พี่จะฝากน้องไว้ประโยคเดียว
ว่า ว่า
คนที่
ข้าวผัดสอง
เขาเกรงใจอ่ะอดตายมาหลายคนละไปเรื่องทำงาน
เออโอเครู้เรื่องแค่นั้นแหละ
อันนี้จริงผมไม่รู้
อยู่เนี่ย